หน่วยงานราชการและประชาชนร่วมลงนามถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 27 ตุลาคม 2568 ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชน ได้ร่วมลงนามถวายอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดเตรียมสถานที่บริเวณโถงด้านหน้าอาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ให้ข้าราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกันลงนามถวายอาลัยเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมลงนามถวายอาลัยกันอย่างต่อเนื่องทั้งวัน ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำขั้นตอนในการลงนาม เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติ สำหรับประชาชนที่มีความประสงค์จะมาร่วมลงนามถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สามารถมาร่วมลงนามได้ทุกวันทำการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา ณ ศาลากลางจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่